สำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญร้องเพลงสีอ้ายขอฝากรักน้องเถิดใจดีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ประคองความรักให้สดใส ได้กับน้องคนดีจงเห็นใจโปรดสงใจยากจน คนบ่ มี หาเงินทองมาขอแต่งถ้าต้องแรงไม่น้องจะไปขอได้เขาฝากทั้งด้วย ตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ จบเพลงนี้ พักก่อนนะหมดแรง เดี๋ยวจะขอตัวจวนชัดจ้าดมาสัมภาษณ์สักคนสองคนหน่อย ขอเป็นเพลง ลำหน่อยไม่ได้บ้างเหรอ หมดแล้ว
เอา
ฮะ
อุปกรณ์สวยหลุดหมดแล้ว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโย
ขอเป็นเพลงสาวแหล่บ้านนาบ้างไหมสาวแหล่บ้านนาบ้างดิ
นี่นี่นี่
โอดไปมันเหนื่อย
ตอนนี้อบตโก้อยู่ตรงไหนคะ
พอ หายแล้วค่ะหายแล้ว ตังล่วงตังล่วงตังล่วง
เอาหลุดหมดแล้ว
โอเคเปลี่ยนบ้างเพลงนี้น้องเหนื่อยแล้วน้องเหนื่อยแล้ว
โอเค เอาซอฟต์ๆหน่อยค่ะ
ซอฟไปซอฟไป หมดแรงผม ปรับผมก่อนปรับผมสวยก่อน
ไม่เป็นไรค่ะน่ารักค่ะน่ารักเด็กๆทำอะไรก็
จือ
ค่ะ
วันนี้ถือเป็นการให้ปลดปล่อยน้องๆให้มีความสุข
เด็กๆเด็กๆบอกว่าสนุกมากเห็นไหมคะ
ครับ
ต่อไปจะเป็นเพลงรำนะคะ
ได้ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
รำก็ได้เต้นก็ได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นคุณแม่ นี่
สวยนะ วัยรุ่นวัยรุ่นมาเลย คนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน
มาแล้วค่ะ รางวัลบอกว่าให้ทุกคนเลยประทับใจทุกคนนี่
สุดจำลาพบในงานผ้าป่า
ขอบคุณท่านอบตโก้นะคะ
สา มัคค
อีกสักครู่นะคะ
ี
ให้เด็กๆมันก่อน
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญผู้สดสี แค่ขอฝากรักน้องไปชีวีโปรดสงสารไมตรี
เต้นข้างหน้าเลยลูกเต้นข้างหน้าลำข้างหน้าเลย
อย่าเห็น ใจ
ลำข้างหน้าเลยลำข้างหน้า
จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ที่น้องคนนี้ ยังเห็นใจโปรด